สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะการประชุมสัมมนาออนไลน์นะของผมซึ่งจะจัดขึ้นในเดือนกรกฎาคม 65 นะครับก็ฟังรายละเอียดนะครับประมาณ 2 นาทีครึ่งนะท่านที่ไม่ได้สนใจนะครับก็สามารถกดข้ามติดตามเนื้อหารายละเอียดคลิปนี้ในนาทีที่ 2 ครึ่งได้เลยนะครับคอร์สสัมมนาออนไลน์ใหม่ล่าสุดนะชื่อว่าจุดเริ่มจุดเปลี่ยนและจุดจบของระเบียบโลกเก่าปฏิรูประบบโลกใหม่นะครับในศตวรรษที่ 21 นะจะมีหัวข้อที่น่าสนใจอย่างไรนะ จะเป็นอะไรนะสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เพิ่มเติมนะครับและท่านที่พลาดนะครับคอร์สสัมมนาออนไลน์ก่อนหน้านี้นะซึ่งอาจจะเป็นพื้นฐานนะที่ท่านไม่เข้าใจนะเรื่องของสงครามค่าเงินสงครามการเงินในขณะนี้ท่านก็สามารถนะลงสัมมนาออนไลน์ได้เช่นกันซึ่งผมก็จะจัดขึ้นในกรกฎาคม 65 อีกรอบหนึ่งนะครับ Concise of Money for People นะฮะสรุปสาระสำคัญของเงินสำหรับคนทั่วไปนะครับท่านจะได้รู้เข้าใจที่มาของพื้นฐานนะเงินในประวัติศาสตร์สร้างเงินอย่างไรแล้วปัจจุบันรากปัญหาของมันคืออะไรสงครามค่าเงินในขณะนี้นะเกิดขึ้นอย่างไรแล้วก็คอร์สสัมมนาออนไลน์ 7 ทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกนะครับในทศวรรษ 2020 ทิศทางทางด้านอะไรบ้างครับเศรษฐกิจนะทางการเงินทางสังคมทางการเมืองภูมิรัฐศาสตร์โลกนะศีลธรรมจริยธรรมแล้วก็เรื่องของภัยพิบัตินะครับ นะท่านที่สนใจนะครับนะก็สามารถลงได้ก่อนนะคอร์สสัมมนานะออนไลน์ใหม่ที่ผมนะสร้างขึ้นมานะในเดือนกรกฎาคม 65 นี้นะครับโดยคอร์สนะแรกที่จะเริ่มในเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะก็คือ Concise of Money for People นะ 9 กรกฎาคมนะครับเวลา 18.30 ถึง 21.30 น. 7 ทิศทางสำคัญนะของแนวโน้มโลกในทศวรรษ 2020 นะครับ 16 กรกฎาคมนะเวลา 18.30 ถึง 21.30 น.นะครับ เพราะฉะนั้น 2 คอร์สนี้นะก็จะกลับมาพูดซ้ำสำหรับท่านที่พลาดไปและสนใจนะครับแล้วถัดมาในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะครับจุดเริ่มจุดเปลี่ยนจุดจบระเบียบโลกนะครับก็จะ จัดขึ้นใน 30 กรกฎาคม 65 นะมันท่านที่สนใจลงคอร์สเดียวนะก็ราคาปกตินะครับนะถ้าลง 2 คอร์ส 3 คอร์สได้ราคาส่วนลดพิเศษสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมานะครับใน LINE ส่วนตัวผม ID นะครับ C9599 นะครับแล้วเจอกันนะครับในการสัมมนาออนไลน์นะครับคลิปนี้ผมจะมาคุยกันนะครับถึงเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกแล้วก็ในบ้านเรานะครับ ต้องทำคำชี้แจงนะครับให้ทุกท่านรับทราบก่อนนะว่าผลโหวตนะคำถามทางเศรษฐกิจและการเงินนะครับหรือว่าเรื่องของการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยในช่องนี้นะครับในช่องผมเนี่ย มันเป็นเพียงความคิดเห็นนะของผู้ที่เข้าร่วมโหวต นะผู้ที่เข้าร่วมการ สำรวจความคิดเห็นเท่านั้นนะก็แปลว่ามันไม่ใช่เป็นการ เขาเรียกว่าทำโพลสำรวจนะที่ถูกต้องตามหลักวิชาการนะซึ่งมีการกระจายกลุ่มนะไปตามอายุนะไปตามหลากหลายอาชีพนะรายได้ต่างๆนะครับนะแต่ว่าเป็น ผลโหวตคำถามนะที่เกิดขึ้นนะจากผู้ที่ส่วนหนึ่งก็คือติดตามดูช่องผมมานะอาจจะเป็น เขาเรียกว่าขาประจำนะที่ติดตามดูกันมาตลอด หรือบางส่วนก็จะเป็นแวะเวียนเข้ามามีโอกาสนะครับที่ เคยดูนานๆครั้งหนึ่งแล้วก็กระโดดขึ้นไปนะก็เป็นเพียงความคิดเห็นนั่นแหละนะครับของผู้ร่วมโหวตเท่านั้นนะครับจึงแนะนำว่าโปรดใช้วิจารณญาณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำถามเรื่องของเศรษฐกิจการเงิน นะจะเกิดการถดถอยหรือไม่สภาวะนะเดือดร้อนทางเศรษฐกิจต่างๆคือหลายท่านเนี่ยสนใจนะเพราะว่าอยากจะทราบความคิดเห็นนะของผู้ที่เป็นเพื่อนที่อยู่ในสังคมเราอะนะเพื่อเราจะได้รับทราบนะว่าสถานะการต่างๆนะความคิดเห็นของผู้คนโดยทั่วไปเป็นอย่างไรเดือดร้อนกันมากน้อยแค่ไหนเราคาดการณ์ถึงสภาวะเศรษฐกิจนะจะถดถอยหรือไม่นะถดถอยลักษณะใดยาวนานหรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ต้องบอกว่าเป็นความคิดเห็น นะซึ่ง เป็นแบบสำรวจประเภทหนึ่งแต่ไม่ได้สำรวจตามหลักวิชาการนะทางสถิติ ซึ่งจะไปเป็นตัวแทนนะครับของข้อมูลในการตัดสินใจได้ทั้งหมดนะครับคือแต่ละท่านที่เข้าไปดูแล้วนะเข้าไปโหวตแล้วเนี่ยก็สามารถดูความคิดเห็นของท่านอื่นๆได้นะก็เรียกว่าเป็นข้อมูลเพื่อประกอบการพิจารณานั่นเองจึงต้องใช้โปรดใช้วิจารณญาณนั่นเองนะในการนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปใช้นะครับและไม่ใช่ความคิดเห็นส่วนตัวผมนะเพราะโพลนี่ผมไม่ได้ใส่ความคิดเห็นของผมเข้าไปแล้วก็ไม่มีส่วนในการโหวตของผมด้วย นะแต่ว่าในช่องผมก็จะนะมีมุมมองบูรณาการส่วนตัวผมก็ติดตามกันนะครับนะว่า เห็นเหมือนเห็นแตกต่างกันอย่างไรเช่นเดียวกันนะครับในช่องผมเวลาผมพูดคลิปต่างๆ ทางเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิศาสตร์โลกเนี่ยก็โปรดฟังโดยใช้วิญญาณ ไปขบคิดพิจารณาต่อแล้วตัดสินใจการลงทุนบริหารจัดการชีวิตการงานทั้งหลายด้วยตัวท่านเอง นะครับเพียงแต่ว่า ช่องนี้นะมีเป้าหมายภารกิจนะเพื่อจะเขาเรียกให้วิทยาทานธรรมทานนะครับนะเป็นมุมกว้าง นะให้หลายท่านเนี่ยได้มีส่วนเข้ามานะครับ รับทราบข้อมูลแบ่งปันกันนะโหวตความคิดเห็นกันนะก็แต่ละท่านก็โปรดใช้วิจารณ์นะครับนำข้อมูลต่างๆเหล่านี้ไปใช้ให้ถูกต้องนะครับมันไม่ใช่เป็นหลักวิชาการนะการทำโพลสำรวจที่ครอบคลุมความคิดเห็นของประชาชนทั้งหมดนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ